Hit Good boy Hit Yes good boy โอเคไหม Hit Sit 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 Yeah good boy โอเคไหม นั่ง Yeah good boy Hip Sit Sit ม็อบ Yeah good boy นั่ง โอเคชิด นั่ง Yeah good boy มาดิมา ชิด โอเคครับวันนี้ก็จะเห็นว่าผมมาฝึกนอกสถานที่นะครับให้เจอกับสิ่งเร้านะฮะมีรถวิ่งนะฮะแล้วก็จะมีฝั่งนู้นจะเป็น หมาจรอยู่นะครับผมก็จะมาฝึกให้เขาเจอสิ่งเร้าต่างๆพวกนี้นะฮะ เพื่อฝึกให้เขามีสมาธิหรือโฟกัสอยู่กับผมนะครับผม นี่นะฮะ เก่งมาก กูดบอยนะฮะก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมานะฮะ ที่จริงผมจะลงไปฝึกข้างล่างนะฮะแต่ว่าวันนี้ฝนตกนะฮะกลางคืนฝนตก เลยทำให้พื้นมันเปียกฮะพื้นมันเปียกก็เลยไปลงไปฝึกข้างล่างไม่ได้นะฮะ เก่งมากโอ เค เอ๊บชิด กลับตัว นั่ง มอบ อันนี้จะเป็นการ ฝึกนะครับ หมอบยาวนะฮะหมอบยาวๆนะครับผม จำลองการ ไปสอบนะครับ คือเวลาไปสอบนะฮะจะมีสุนัขหนึ่งตัวทำอยู่ตรงนู้นนะฮะสอบคู่กันนะครับ อีกตัวหนึ่งหมอบอยู่ตรงนี้ฮะหมอบยาวประมาณ5 นาทีนะฮะ หรือแล้วแต่ว่าสุนัขอีกตัวหนึ่ง ที่กำลังทำการสอบอยู่จะสอบเสร็จเร็วไม่เร็วนะฮะอย่างน้อยๆก็ประมาณ5 นาทีนะครับผม อันนี้ฝึกให้เขาหมอบยาวนะครับ ต้องดูดีๆนะฮะมีหมาจรอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เขายังวอกแวกอยู่นะครับผม ดีมาก กู๊ดบอย นะครับ การสอบหมอบยาวเนี่ยฮะ ตัวเราเองจะต้องยืนนะครับผม ยืนหันหลังให้ สุนัขนะฮะยืนหันหลังให้นะครับผมแต่ตอนนี้เอาด้านข้างก่อนนะค่อยๆฝึกด้านหน้านะฮะฝึกจากด้านหน้าแล้วก็เป็นด้านข้างก่อนครับ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นด้านหลังครับให้เขา แม่นคำสั่ง 100% ก่อนนะฮะผมถึงจะหันหลัง โอเลี้ยง นะต้องคอยสะกิด สติเขาอยู่เรื่อยๆนะครับให้เขามองมาที่ผมนะฮะ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ โอเคใช้ได้ นั่ง yeah good boy ชิด yeah boy มาเร็วมาเร็ว ครับ ชิด yeah good มา ชิด เดี๋ยวเราขยับไปตรงกลวยตรงใกล้ถนนให้ใกล้ๆถนน ดีกว่านะครับผมเพื่อ เพิ่ม advance นะฮะ เวลามีรถสวนไปสวนมาเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า โอเคใกล้ขึ้นนะฮะตอนนี้ใกล้กับถนนมากยิ่งขึ้นนะครับผม เนี่ยเขาเห็นหมาจรนะฮะเริ่มมีปฏิกิริยานิดนึงโอเคไหม ชิด yeah good boy ชิดว้าวว้าว good good yeah เก่งมากโอเคไหม ชิดชิด yeah good boy good ชิด ฮึบ yeah good โอเคเก่งมากเฮ้ยฮึบ ชิด วนรอบกลวยสักหน่อยหนึ่งชิด ชิด ชิดเฮ้ยโย ว้าว ว้าว good boy yeah good boy เก่งมากมาดูมาดูมาดู ฮึบ yeah โอเคมานี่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 เฮ้ยโย เก่งไหม จะหลุดนะครับจะหลุดจะไปหาหมาจรนะครับผม ชิด มา มา โอเค ฮึบ yeah good boy มาเร็วมาเร็ว ยังมีหันอยู่นะฮะ ยังมีหันหาหมาจรอยู่นะครับ good ชิด good yeah วู วูฮึบ ฮึบ Good boy เก่งมากโอเค คอย เฮ้ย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 มามาชิดฮึบ yeah good boy โอเค เดี๋ยวลองหมอบยาวดู หมอบ Good boy หมอบยาว อ่ะอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เลียอะไรเนี่ยฮะ ไม่ หูตั้งนะครับตาเขม็ง ยกคอสูงนะฮะเล็งไปที่ <laughs> หมาจรครับเอ้ย ต้องให้เขาโฟกัสที่เรา เอ๊ะ เก่งมากวู้ good boy นั่ง good อ่ะ good boy เก่งมาก ก็โอเคนะครับผมประมาณนี้ในการฝึกนะครับให้เขาเจอสิ่งเร้านะครับผม มอเตอร์ไซค์นะฮะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ นะครับผมแล้วก็ เสียงแตรนะครับคนเดินไปมาหมาจรนะครับผมฝึกให้เขานะฮะโฟกัสอยู่กับเรานะครับผม นะครับ เพราะเวลาไปสอบนะครับมันจะมีบททดสอบแบบนี้นะฮะผมเดินผ่านฝูงชน เดินผ่านรถนะฮะเสียงแตรนะครับผมจักรยานนะครับผม นะฮะ เราจะต้องทำให้เขา โฟกัสอยู่ที่เรานะครับผมไม่พุ่งเข้าไปหาหมาตัวอื่น หรือไม่พุ่งเข้าไปหา รถนะครับผม ก็โอเคครับผมก็ สุดท้ายนี้นะครับผมฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะกับเจ้าโอเลี้ยงนะครับไปทำการสอบ BHVT ให้ได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ